สวัสดีครับผมให้บริการเสร็จบ้านแล้วครับผม เดิมทีประตูบานนี้ฝืดเปิดปิดแทบไม่ได้เลยนะครับ เอ่อเกิดมาจากพื้นทรุด เวลานี้ ถ้าปรับแก้ที่ตัวพื้นเนี่ยสิ้นเปลืองค่อนข้างมากเลยครับ เอ่อเราปรับแก้ที่ตัวประตูก็สามารถเปิดปิดได้ลื่นแล้วครับผม นี่ถ้าซ่อมแล้ว นิ้วก้อยดันไม่ได้ไม่ลื่นขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะครับ อุปกรณ์รับประกันให้สิบปีด้วยครับผมอ่ะดูนิ้วก้อยนะ ลื่นเลยอ่ะนิ้วก้อยดันนะครับ ซึ่งการแก้ไขลักษณะนี้ก็ยังสามารถรองรับพื้นทรุดในอนาคตได้ถึงสิบเซนเลยนะครับ ถ้าสิบเซน ถ้า เอ่อไม่ทรุดเกินนี้ก็ไม่ไม่เกิดปัญหาแล้วครับ โดยทั่วไปทรุดเซนหนึ่งก็เต็มที่แล้วครับผม นิ้วก้อยอะไรนะ อ่ะอีกทีนึง ขอบพระคุณครับ